สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญครับ
รถผมมีปัญหาคือนิสสันอเมร่านะครับ
อเมร่าครับ
ปี 21นะฮะ
ครับเป็นไงครับ
คือวิ่งวิ่งวิ่งไปเนี่ยมันมีอาการแบบสะดุดนะครับรอบเครื่องสวิงนะครับผม
ครับรถติดแก๊สไหมครับ
ไม่ได้ติดครับเบนซินล้วนๆเลยครับ
ไม่ติดแก๊สโอเครถรุ่นนี้จะเป็นเครื่อง 1.2 นะครับเกียร์ automatic ในรูปแบบ CVT นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบนะครับ
ครับครับผม
ไปทำอะไรมาแล้วบ้างครับเกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม
โอเค ในตัวนิสสันอเมร่านะครับมีไฟรูปเครื่องโชว์ไหมครับ
ไม่มีอะไรเลยครับผม
โอเคถ้าไม่มีนะครับนิสสันอเมร่าเลขไมล์เท่าไหร่ครับตอนนี้
ประมาณ110,000นะครับ
โอเค 110,000นะครับอาการสะดุดกระตุกของนิสสันอเมร่านะครับที่พบอยู่บ่อยๆนะครับ1ครับหัวเทียน2คอยจุดระเบิด3หัวฉีดเบนซิน4มอเตอร์
ครับ
EGR นะครับ1ใน4อย่างของรถท่านที่มีปัญหาในระบบของเครื่องยนต์ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือระบบส่งกำลังก็คือระบบเกียร์ CVT ครับอาการมันจะคล้ายๆเครื่องยนต์มากเลยเพราะฉะนั้นนะครับอาการเหล่านี้นะครับท่านต้องหาช่างที่เขามีความชำนาญนะครับในเรื่องของนิสสันอเมร่าแล้วทำการตรวจสอบตามคำแนะนำเลยนะครับ
อ๋อ อ๋อครับ
มีแค่นี้เองครับท่านนะไม่ยากเลยนะฮะ
เพราะพอจะมีแนะนำช่างคือผมอยู่ต่างจังหวัดที่โลกพอจะมีช่างแนะนำได้ไหมครับ
ก็ถ้าไม่มีก็เข้าศูนย์บริการครับศูนย์บริการนิสสันเลยให้เข้าเช็คเลยครับว่าหัวเทียนคอยหัวฉีดหรือมอเตอร์ EGR มีปัญหาไหมเพราะรถสมัยใหม่ปัจจุบันนี้นะครับมันสามารถใช้คอมพิวเตอร์สแกนเนอร์หรือ consult scan เข้าไปตรวจสอบระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ครับ
อ๋อครับผมครับผม
ครับมีแค่นี้เองฮะสองส่วนครับส่วนหนึ่งจากเครื่องที่บอกไปส่วนที่2 จากระบบส่งกำลังก็คือเกียร์
ครับ
CVT อาการมันจะคล้ายๆกับเครื่องก็คืออาการสะดุดนะครับ
ครับแต่นิด
มีแค่นี้ครับท่าน
นึงครับผมลืมไปบางทีมันก็มีรูปออโต้ขึ้นนะครับ
โอเคมีโอกาสเป็นที่เกียร์ครับลองตรวจสอบดูครับ
ออกเป็นที่เกียร์นะครับครับผมครับ
มีโอกาสครับเพราะเดี๋ยวนี้กล่อง ECU มันลิงก์ถึงกันหมดนะครับเพราะนั้นใช้ Consult Scan หรือ
อ๋อ
Computer Scan จะบอกได้ชัดเจนครับว่าปัญหาเกิดจากเกียร์หรือเกิดจากเครื่องนะครับเพราะบางทีมอเตอร์ EGR ก็มีปัญหาตรงจุดนี้เหมือนกันครับสำหรับนิสสันอเมร่าครับผม
อ๋อครับครับ ครับครับขอบคุณมากครับผม
แก้ไขได้ไม่ยากครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ